ขนุนอ่อนนะคะของคนเหนือค่ะคนพิชัยค่ะ
สวัสดีค่ะยังไม่ได้สวัสดี
มีขนุนอ่อนนะคะ ก็มีเครื่องแกงก็มีทางเหนือเราก็ จะใส่ข่าข่านิดนึงตะไคร้นะคะ แล้วก็หอมกระเทียมกะปินะคะ แล้วก็มีใบชะอม ยอดชะอมนะคะ แล้วก็มีปลาปลาสดหรือปลาเกลือก็ได้ แล้วก็น้ำมะขามเปียกแค่นี้ค่ะ แค่นี้นะคะ เครื่องปรุงมีน้ำปลาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะแกงค่ะ พักไว้ก่อน
อ่าเลิก
เนี่ยค่ะคุณป้าปั่นแล้วนะคะคุณป้าไม่มีแรงปั่น
อันนี้ก็ปั่นพริกแกงเสร็จแล้วนะคะจะทวนเครื่องปรุงใหม่ค่ะ
ก็มีข่านิดหน่อยนะคะ ทางเหนือเขาจะใส่นะคะ แกงส้มไม่ไม่ใช่ของกา ตะไคร้ค่ะ แล้วก็มีกระชายหอมกระเทียมกะปินะคะ แล้วก็ปลาค่ะ ปลาช่อนหรือปลาอะไรก็ได้นะคะ แต่นี่คุณป้าแกงกับปลาช่อนนะคะ แล้วพอ แล้วพอเสร็จปรุงเปรี้ยวเค็มแค่นั้นค่ะไม่ได้มีอะไร ถ้าคนชอบชูรสก็ตัดชูรสนิดนึง พอสุกได้ที่ก็ใส่ชะอม แกงส้มขนุนอ่อนค่ะ
อืม
ของคนเมืองพิชัยนะคะ
ที่สำ
ถ้า
ที่สำคัญก็คือต้องมีขนุนอ่อนนะคะ
ถ้าคน ค่ะก็แกงส้มขนุนอ่อนไงคะ แกงส้มขนุนอ่อนก็จะแกงกับปลาเกลือก็ได้ หรือจะเป็นปลาสดก็ได้ค่ะ แกงได้สองอย่างปลาเกลือกับปลาสด
หอมมากเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนแกงเสร็จกัน
ก็เครื่องแกงก็มีอย่างที่บอกไป พอปรุงรสเปรี้ยวเค็มแล้วนะคะ บางคนเขาก็ตัดชูรสหน่อย แต่แกงภาคเหนือไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ตัดชูรสหน่อยค่ะ ถ้าคนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ ได้ที่แล้ว คือว่าแกงทีแรกละละพอน้ำแกงเดือดละลายน้ำแกง
อืม
ใส่ขนุนลงไปค่ะ เคี่ยวขนุนให้สุกก่อน พอสุกเสร็จเรียบร้อย พอขนุนสุกเรียบร้อยนิ่มปรุงรสเลยค่ะ เปรี้ยวเค็มนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ถ้าเป็นปลาเกลือก็ต้องเคี่ยวหน่อย แต่นี่เราเป็นปลา สดนะคะ เราก็ใส่ ลงไปพอชิมรสชาติแล้ว เพราะว่า มันไม่ได้เป็นปลาเกลือค่ะ ปลาเกลือต้องเคี่ยวเลยนะคะ มันจะหอม อันนี้มันเป็นปลาสด ปลาเขา
อ่ะเริ่ม
เดือดแล้วนะคะ คุณป้าปั่นน้ำพริกเสร็จ คุณป้าละลายน้ำแกงเลยค่ะ นี่ค่ะ ละลายน้ำแกงนะคะ แดงดีจังเลย เพราะว่าต้องเคี่ยวขนุนน้ำเยอะๆคุณป้าชอบน้ำเยอะ โขกก็ไม่ไหวแก่แล้วต้องปั่นเอาถ้าโขกก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ อะไรทุกอย่างถ้าตำด้วยมืออร่อยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าใส่ขนุนเลยค่ะ
ขนุนนี่ขนุนอ่อนเลือกยังไงคะขนุน
ขนุนก็ต้องมีภูมีเม็ดอ่อนๆนะคะ มีซังอย่างเดียวไม่ได้นะคะ แบบเอามาคั่วมันนะคะ ต้องมีเม็ดอ่อนๆ หม้อเล็กไปเปล่า เคี่ยวเคี่ยวจนกว่าขนุนจะเปื่อยนะคะ แล้วถึงใส่ส้มมะขาม
ค่ะก็บอกเดี๋ยวเรามาดูตอนสุก
เดี๋ยวเรามาดู ทีหลังนะคะเคี่ยวไปก่อนเดี๋ยว
เธอพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม่ทัน ขนุนเริ่มสุกแล้วนะคะ ตอนนี้คุณป้าจะปรุงรสแล้วนะคะ คุณป้าใส่น้ำส้มมะขามเปียกลงไป เคี่ยวไปอีกนะคะ ปรุงรสไป ต้องเปรี้ยวๆ
แกงส้มต้องรสจัดจัด เปรี้ยวหน่อย
เคี่ยวเข้าไป ส้มมะขาม น้ำเยอะดีจัง <laughs> วันนี้ฝนตกค่ะ ชอบทานน้ำค่ะเลยใส่น้ำเยอะ ถ้าคนไม่ชอบน้ำมากก็น้ำน้อยกว่านี้ได้นะคะ อีกนิดนึง เปรี้ยว ค่ะเดี๋ยวจะใส่ปลานะคะ ให้เดือดพุ่งใส่ปลาแล้วไม่คนแล้วก็ชิม นี่ค่ะปลาช่อนนะคะได้แล้ว จะเป็นปลาสดหรือปลา เกลือแดดเดียวได้หมดแล้วแต่เราชอบ แกงขนุนนี่แกงกับปลาได้อย่างเดียวนะคะปลาช่อนปลาแห้งปลาอะไรแกงกับกุ้งไม่ได้นะคะไม่อร่อย ปิดฝาค่ะ
เดี๋ยวมาดูตอนสุกกันนะคะ อ่ะ
นี่นะคะคุณป้าก็ใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะมันจะได้ไม่เละเราต้องชิมรสชาติก่อน นี่นะครับ นี่ค่ะปลา บางคนจะใส่เป็นชิ้นใหญ่ๆก็ได้ไม่ต้องแล่ไม่ต้องแล่ก้างออกนะคะ มันไม่เละดิ เดือดพุ่งแล้วเดี๋ยวป้าชิมอีกครั้งนึงนะคะ น้ำเยอะดีจังเลยฝนตก <laughs> ชอบซดน้ำค่ะ เติมอีกนิดนะคะรสไม่ค่อยจัด แดงดีจริง ไม่เดือด ถ้าคนชอบใส่ชูรสตัดชูรสนิดนึงนะคะมันจะกลมกล่อมไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะแกงคนเมืองพิชัยไม่ใส่น้ำตาลเสียรสค่ะ ใส่ชะอมนะคะ นี่ค่ะ แกงขนุน คนเมืองพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ กินมาแต่เด็กเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะอร่อยมากเลยกลมกล่อมค่ะปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวตัดตัดใส่ถ้วยไหม เสร็จแล้วนะคะนี่นะคะแกงส้ม ขนุนอ่อนของคนเมืองพิชัยนะคะใส่ชะอมค่ะพอปรุงรสเสร็จทุกอย่างก็ใส่ชะอมนะคะเปรี้ยวเค็มค่ะรส ตามชอบนะคะไม่ ถ้าคนชอบชูรสก็ใส่นิดนึงนะคะเพื่อปรุงรสให้นัว แต่แกงนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลองไปทำชิมกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ การจะตกนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ